ปีหน้าเนี่ย100 กว่าคนที่เป็นผู้บริหารสูงสุดฟันธงการตลาดไทยว่าอย่างไรบ้างท่านมองว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะเป็นอย่างไรอะไรบ้างที่เราจะต้องมองเป็นหลักเรื่องไหนที่เราต้องดูลูกค้าเยอะที่สุดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอุตสาหกรรมไหนจะโตผลออกมาปีนี้น่ากลัวนิดนึงแต่ต้องเอามาสะกิดให้ท่านฟังก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ biz genius ครับสรรสาระความรู้ทุกวันจันทร์นะครับที่วิทยุจุฬาครับ 101.5 เมกะเฮิรตซ์และ CU Radio นะครับท่านฟังเรื่องราวพูดคุยกันได้ทั้งช่องทางวิทยุ ทั้งช่องทางของ YouTube แล้วก็ Facebook ครับท่านสนใจเข้าไปทางช่องทางไหนท่านเข้าได้แล้วก็ใน Facebook กับ YouTube เนี่ยมีข้อดีก็คือว่าเห็นหน้าค่าตานะครับแล้วก็พูดคุยกันมากกว่านั้นก็ทิ้งข้อความที่เป็นคอมเมนต์จะติจะชมอย่างไรในรายการของเราท่านเขียนเข้ามาครับจะได้ปรับปรุงให้รายการของเราตรงใจกับท่านมากที่สุดนะครับสรรสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจและเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการตลาดนั้นเนี่ยเอามาคุยกันเป็นประจำแล้วก็มีเรื่องใหม่ตลอดนี่คือโลกที่เป็นโลกของการตลาดที่คำว่าการตลาดแปลว่าการลูกค้าเมื่อลูกค้าเปลี่ยนทุกวันการตลาดก็มีเรื่องเล่าใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันนะครับ เรื่องที่อยากจะมาคุยกับท่านในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นของที่สดๆร้อนๆจริงๆคุยกันติดไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าจะคุยกันเรื่องของ World Travel Mart นะครับที่เกิดขึ้นที่ลอนดอนไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่ายังมีอะไรอีกเยอะมากยังไม่ได้ควักออกมาจากกระเป๋ามาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่ามีเรื่องมาคั่นไว้ก่อนก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับวันศุกร์ที่28เดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็1ธันวาแล้ว ผ่านมา3วันเนี่ย4วันมีเรื่องนึงที่คนในแวดวงการตลาดคุยกันเยอะมากเลยก็คือว่าวันที่28ที่ผ่านมาเป็นวันนักการตลาดแห่งประเทศไทย พอทุกๆครั้งที่มีงานวันนักการตลาดแห่งประเทศไทยนักการตลาดก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันรวมตัวครั้งใหญ่นะครับปีนี้เนี่ยเราเจอกันที่สามย่านมิตรทาวน์นี่เองแล้วก็ปิดชั้น5นะครับแล้วก็คนที่มาร่วมงานเนี่ย เป็นพันคนซึ่งก็เป็นพันคนอยู่ทุกปีแล้วก็เข้าไปก็คนเยอะมากนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณอรรถพลฤกษ์วิบูลย์นะครับซึ่งท่านเป็น อดีตนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเองก็คือท่านนายกสมาคมท่านก่อนหน้าเนี่ยก็คือคุณอรรถพลหรือพี่โด่งนั่นเองนะครับตอนนี้ท่านดูหลายที่มากเลยสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยสมาคมนิสิตเก่าแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสนจ.นะครับแล้วก็ดูแลทั้งเป็นในอดีตเป็นอดีต CEO ปตท.นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีพลังงานหลายคนก็งงๆว่าเอ๊ะท่านรัฐมนตรีพลังงานทำไมมาเปิดงานวันนักการตลาดแห่งประเทศไทยปรากฏว่าท่านเป็นนายกสมาคมเก่านะครับแล้วก็ผูกพันกันมาเราได้เจอกับท่านอาจารย์ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์นะครับซึ่งหลายท่านจะรู้ว่าท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการอว.ก็คือดูแลด้านอุดมศึกษาวิจัยนวัตกรรมนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย ท่านก็บอกว่าเอ๊ะแต่อาจารย์สุวิทย์เนี่ยท่าน ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์คือกระทรวงอุดมเนี่ยรวมวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย พอไปดูไปจริงๆจริงๆแล้วท่านก็มีความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะท่านเรียนจบ ตอนป.ตรีเนี่ยจบเภสัชเลยนะครับแต่ว่าพอเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยท่านก็มาเป็นอาจารย์ด้านการตลาดประจำอยู่ที่ศาสตร์ศิลป์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานี่เองแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาในหลายที่แล้วก็ขึ้นเป็นรัฐมนตรีอวในยุคหนึ่งท่านอาจารย์ก็มาคุย ท่านอาจารย์สุวิทย์นี่เป็นศิษย์ของปรมาจารย์ด้านการตลาดของโลกก็คือฟิลิปคอตเลอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคนการตลาดแท้อีกท่านหนึ่งก็มารวมกันอยู่ในงานนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆตลอดทั้งวันมีตั้งแต่ Keynote Speakers นะครับมีตั้งแต่เรื่องของการประกาศผล การฟันธงการตลาดไทยในปีที่จะถึงนี้ไปจนถึงเวิร์กช็อปต่างๆซึ่งเป็น session เล็กๆแต่คุ้มค่ามากเพราะว่าลงลึกแล้วก็ hands on เล่าเลยว่าประสบการณ์ในด้านต่างๆเช่น wellness ครับประสบการณ์ที่ดูแลน้องๆ Gen Y มีห้อง Gen Y นะครับคือ Gen Y แล้วก็ Gen Z Gen Y กับ Gen Z เขาดูแลยังไงลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือต้องทำงานยังไงกับเขาก็ลงทะเบียนกันมาเพื่อจะมาเข้าห้องต่างๆเหล่านี้กันแล้วก็สนุกสนานกันมากครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาและที่สำคัญตอนท้ายของวันก็มีการมอบรางวัลการตลาดแห่งประเทศไทยหรือ Marketing Award of Thailand หรือ MAT นะครับก็เป็นความสนุกสนานแล้วก็องค์ความรู้แล้วก็ Networking แล้วก็มิตรภาพที่เกิดขึ้นในแวดวงการตลาดไหนๆก็ไหนๆวันนี้สดๆร้อนๆเลยขอผลักเรื่องของ WTM ไปสัปดาห์หน้าแล้วดึงเอาเรื่องของ Marketing Day Thailand Marketing Day นะครับมาคุยกับท่านก่อนในวันนี้นะครับ วันนักการตลาดแห่งประเทศไทยในรอบนี้เนี่ยมีวิทยากรพูดคุยกันหลายท่านขอหยิบขึ้นมา1 session ซึ่งเป็น session ที่ผมดูแลเองกับอีกท่านหนึ่งก็คือดร.สมชาติวิสิทธิ์ชัยชาญดร.แดนนะครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมการตลาดอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับแล้วก็เราก็จะขึ้นบนเวทีกันทุกปีแล้วเราก็จะไปฟันธงการตลาดไทย สมัยก่อนเนี่ยการฟันธงการตลาดไทยเนี่ยเราก็จะต้องเรียนเชิญกูรูที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีมุมคิดมีเลนส์ที่ชัดแล้วไกลนะครับมาพูดคุยกันเช่นรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑาครับท่านอาจารย์เสรีก็กรุณามาอยู่กับเราอยู่หลายปีท่านอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยขออนุญาตกล่าวถึงท่านกูรูท่านต่างๆนะครับแล้วก็ในช่วง 2-3 ปีหลังจนมาถึงปีนี้4 ปีเราก็คิดว่าอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถฟันธงการตลาดได้เนี่ย เนื่องจากว่าท่านนายกสมาคมท่านก่อนหน้านู้นครับก็คือคุณอนุวัฒน์เฉลิมชัยพี่ม็อก ท่านไปตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาชื่อกลุ่มว่า CMO Council CMO Council คือผู้บริหารสูงสุดด้านการตลาดของประเทศไทยที่มารวมตัวกัน ครับแล้วก็ตั้งอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาด้วยก็คือกลุ่ม University Council ก็คือคณาจารย์ด้านการตลาดของประเทศไทยก็มาอยู่ในกลุ่มนี้รวมกันอยู่ภายใต้สมาคมครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากหลักสูตรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารอย่างเช่นหลักสูตร XMBA Executive MBA ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาหลักสูตร MMM ของคณะบัญชีจุฬาภาควิชาการตลาดนะครับหลักสูตรวตท นะครับของสถาบันวิชาการตลาดทุนคือเรารวมผู้บริหารเนี่ยเข้ามาด้วยกันแล้วก็ส่งแบบสอบถามไป เพื่อให้ท่านผู้บริหารสูงสุดของประเทศไทยเหล่านี้เนี่ยกรุณาตอบแบบสอบถามกลับมาปีนี้เนี่ยเราได้ภูมิภาคด้วยนะครับ The One ซึ่งอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยก็กรุณาส่งแบบสอบถามให้กับคลับ The One Club นี่ก็เป็นเครือข่ายผู้บริหารของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็แข็งแรงมากเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันส่งแบบสอบถามกลับมาปีนี้เนี่ย ท่านผู้บริหารระดับสูงยอมส่งทำแบบสอบถามเป็นชั่วโมงเนี่ยนะครับกลับมาถึง126แบบสอบถาม ในฐานะนักวิชาการเราก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ผลออกแล้วเรียบร้อยประกาศไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าปีหน้าเนี่ย100กว่าคนที่เป็นผู้บริหารสูงสุดฟันธงการตลาดไทยว่าอย่างไรบ้าง กลุ่มนี้เป็นใครเราก็นั่งดูก่อนว่ากลุ่มนี้เป็นใครโอ้โหเกินกว่าครึ่งหนึ่งเงินเดือนเกินกว่า 300,000 บาทขึ้นไป ครับมากกว่านั้นคือเกินกว่าครึ่งหนึ่งบริษัทที่ทำงานอยู่มีพนักงานมากกว่า 5,000 คนขึ้นไป อ๋อนั่นหมายความว่าเรากำลังได้ผู้บริหารระดับสูงมากๆมาทำแบบสอบถามแล้วเอาความรู้ของเขามารวมกันเพื่อมองให้เห็นโลกที่กำลังจะถึงในอนาคตจึงต้องเอามาคุยกับท่านนะครับอย่างแรกก่อนเลยก็คือว่า ท่านมองว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะเป็นอย่างไรครับ คำตอบออกมาว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าโตยาก แล้วค่าเฉลี่ยการเจริญเติบโตเนี่ย หักปากกาเซียนเลยนะครับคือ ตอนต้นปีนี้คือปี 2568 เนี่ยรัฐบาลก็อยากให้เกิน 3 สมาคมการตลาดก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นปี 2568 ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.65 ไม่ถึง 3 หรอก สะดุ้งโหยงกันหมดเลยจนมาถึงกลางปีจนมาถึงปลายปีกำลังจะจบปีแล้วก็เห็นแล้วว่าจริงๆด้วยน่าจะอยู่ที่1กว่าๆอย่างมากก็2แปลว่าตอนต้นปีเนี่ยนักการตลาดชั้นอ๋องพวกนี้เนี่ยครับท่านมองเห็นไกลมาจนถึงปลายปี 2025 อยู่พอสมควรพอ 2026 เราก็ถามว่า น่าจะเป็นยังไงตัวเลขออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ 0.9 ก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมีคนบอกอ่ะ 0.9 กับ 3 เนี่ยไม่ห่างกันเยอะ ห่างกันเยอะมากนะครับในเชิงของอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจท่านต้องคิดถึงอย่างนี้ครับคนมีอุณหภูมิร่างกายที่ 37.5 สบายดีให้ท่านบวกไปอีก 2 เป็น 39.5 ท่านจะรู้สึกทันทีว่า ใกล้ตายแล้วไม่ไหวงั้นการที่หายไป 2 การเพิ่มมา 2 นี่เรื่องใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่ออกมาจึงกระตุ้นแล้วก็กระทุ้งให้กับคนที่ทำงานในปีหน้าว่า ลำบาก อัตราการเจริญเติบโตในขณะเดียวกันทางฝั่งของเวียดนามก็ประกาศอัตราการเจริญเติบโต 8% เรากำลังจะประกาศอัตราการเจริญเติบโตประมาณ 2 ปีหน้าอาจจะลดลงอีกกลายเป็นประมาณ 0.9 ถ้าเอาตามโพลที่ได้มา เราก็เดือดร้อน แต่ว่าต้องบอกก่อนไม่งั้นเนี่ยเราจะสะกิดใจกันผิดว่าเติบโตเยอะๆแน่ๆต้องเตรียมลงทุนเยอะๆใครยังไม่ได้ซื้อของอะไรให้ซื้อเตรียมเอาไว้จะได้ขายดี เหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นสมาคมการตลาดปีนี้แจ้งว่า จะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ระวังนิดนึงในปีที่จะถึงนี้ คำถามถัดไปคือในเมื่อโตแค่ประมาณ 0.9 กว่า อะไรบ้างที่เราจะต้องมองเป็นหลัก ในปีที่จะถึงนี้ ขออันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 ปีที่แล้วเนี่ยอันดับ 1 บอกเศรษฐกิจโลกต้องเป็นอันดับ 1 ครับอันดับ 2 คือ AI แล้วก็ดิจิทัลเทคโนโลยีเป็นอันดับ 2 ปีนี้เนี่ยอันดับสลับกันหมดเลยนะครับอันดับ 1 ปีนี้เนี่ยคือปีหน้า ทำธุรกิจจะยากขึ้นลูกค้าจะโหดขึ้นดังนั้นอันดับ 1 ที่ต้องมองคือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ซื้อออนไลน์บนแพลตฟอร์มนี้อยู่ไม่กี่วันไปคนเขาไลฟ์แล้วดังกันก็ไปซื้อเสร็จปั๊บเลิกใช้ไปหาอีกแพลตฟอร์มนึงไปหาอีกช่องนึงเลิกดูช่องเดิมมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ครับช่วงที่ผ่านมาที่ก็เห็นว่าเหมือนเล่น roller coaster เลยอ่ะก็คือเหมือนขึ้นรถไฟเหาะคือตีลังกา30รอบนะครับวันนึงเปลี่ยนวันนึงเปลี่ยนวันนึงเปลี่ยนงงไปหมด ซึ่งปีหน้าจะเป็นเช่นนั้นการเปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคจะกลายเป็นอันดับ1อันดับ2คือสภาพ และสถานการณ์การเมืองในประเทศ ปัจจัยที่2ที่ท่านต้องจับตามองปีหน้าฟันธงนะครับคือเรื่องของปัจจัยการเมืองในประเทศท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าภายในปลายเดือนมกราคม จะมีการยุบสภา เมื่อมีการยุบสภาก็จะมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ก็จะเกิดรัฐบาลซึ่งน่าจะเป็นรัฐบาลผสมผสมแบบไหนก็ไม่รู้ นโยบายที่ออกมาในแต่ละกระทรวงก็จะไม่เหมือนกันตามรัฐบาลที่ผสมขึ้นมาและเจ้ากระทรวงที่มาจากพรรคต่างๆมัน 2-3 ขยักนะครับคือ 1 ใครจะเป็นรัฐบาล 2 จะผสมกับใคร 3 คือตอนผสมแล้วเนี่ยใครดูกระทรวงไหนนโยบายจะเป็นยังไงคือ เราใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 เดือน กว่าจะไปเลือกตั้งกว่าจะวางแผนกว่าจะดำเนินการคือไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยมันจะเป็น ช่วงที่งงๆและไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็ต้องชะลออะไรหลายอย่างปีหน้าจึงเป็นปีที่เดือดร้อนใจมากอันนี้ก็คือประเด็นที่2ก็คือประเด็นสภาพการเมืองในประเทศ ประเด็น3ปีนี้เป็นหล่นลงมาเป็นที่3นะครับก็คือเรื่องของดิจิทัล ครับก็เป็นเรื่องของ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เทคโนโลยีเชิงดิจิทัล AI ที่ปีที่แล้วพุ่งไปถึงที่2ปีนี้ก็ลงมาเป็นที่3อันนี้ก็3เรื่องสำคัญ ดูเท่านี้ไม่พอ สิ่งที่เราอยากดูเพิ่มเติมก็คือว่าแล้วลูกค้าสำคัญที่สุดเนี่ยลูกค้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเนี่ยเรื่องไหนที่เราต้องดูลูกค้าเยอะที่สุดในปีข้างหน้า3เรื่อง ครับเรื่องแรกอันดับ1พุ่งทะยานมาเลยนะครับปีที่แล้วไม่ติดอันดับก็คือการค้าออนไลน์ อันดับหนึ่งในเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยให้ท่านไปดูพฤติกรรมการค้าออนไลน์และความขี้เบื่อของลูกค้าที่อยู่บนออนไลน์นะครับดู ช่องนี้ได้แป๊บหนึ่งเบื่อแล้วไปดูอีกช่องหนึ่งดูอีกช่องหนึ่งปั๊บเนี่ยซื้อตรงนี้ไม่ซื้อตรงนั้นฟังตรงนี้เอาไป search ตรงนั้นคือหาทางหาของถูกเอา AI ไปช่วย search ว่าของเดียวกันที่ไหนถูกที่สุด ไปฟังออนไลน์มาว่า astaxanthin ดีสำหรับสุขภาพช่วยดีท็อกซ์ร่างกายให้กินวันละ6มิลลิกรัม ฟังปุ๊บหา search เพียบไปหมดเลยให้ AI ช่วยหาต่างหากแล้วใช้ AI หลายตัวด้วยบอกว่า6มิลลิกรัมเหมือนกันตรงไหนถูกสุดยี่ห้อนี้ถูกสุดยี่ห้อนี้ตรงไหนถูกที่สุด แล้วถ้าออฟไลน์ที่ไหนน่าจะขายถูกที่สุดที่ออนไลน์ตรงไหนขายถูกที่สุดสุดท้ายมันวิ่งเข้าหาราคาเยอะมาก ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่เดือดร้อนใจในเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็คือเรื่องหนึ่งการค้าการขายออนไลน์พฤติกรรมการค้าพฤติกรรมการขายออนไลน์เด็กๆซื้อของใน Roblox มากขึ้น เอ๊ะสมัยก่อนเราบอกว่า TikTok น่าจะดีแต่วันนี้มันมี Roblox เกิดขึ้นไม่ต้องพูดถึง Facebook นะครับแม้แต่แม่ค้าที่โด่งดังมากๆใน Facebook จำนวนมากตอนนี้เนี่ยก็มาใช้ TikTok ในการไลฟ์ขายแล้วมีบางเจ้าเนี่ยไม่เข้าใจอัลกอริทึมของ TikTok ท่านไลฟ์ขาย Facebook แต่ไลฟ์ขาย TikTok ไปด้วย TikTok จับได้ตัดท่านทิ้งเลยนะครับ เวลาเข้าไปใหม่นี่ไม่ใช่เข้าไปแล้วคนเห็นง่ายเขาพยายามปิดกั้นการมองเห็นเพราะท่านทำผิดกฎเขา การค้าการขายออนไลน์พวกนี้จึงมีความสำคัญมากและต้องเรียนรู้เยอะมากเพราะเราไม่คุ้นกับระเบียบและกฎเกณฑ์และพฤติกรรมของลูกค้า อันดับที่2คือเรื่องของสุขภาพอันนี้ก็ชัดเจนว่าถ้าจะดูต้องดูเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญด้วยเช่นเดียวกันแล้วอันดับที่3ก็คือเรื่องของคุณภาพ ครับประเด็นเชิงคุณภาพก็ยังมีความสำคัญคือแต่คุณภาพ ไม่ใช่ อันดับต้นนะครับเป็นเรื่องของการค้าขายออนไลน์ขึ้นมาเป็นอันดับต้น พอดูข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกเนี่ยครับ3อันดับในเรื่องต่างๆที่เล่าไปแล้วเราก็ไปดูในเรื่องสำคัญเพิ่มเติมขึ้นว่า มันมีประเด็นเรื่องของ การใช้เงินของ นักการตลาดด้วย ก็ไปถามคำถามว่าปีหน้าเนี่ย งบประมาณทางการตลาดของบริษัทที่ท่านอยู่เนี่ยเยอะขึ้นหรือน้อยลง เรื่องนี้สำคัญนะครับถ้าคู่แข่งงบเยอะขึ้นเราก็ต้องเตรียมงบที่เยอะขึ้นให้ตามคู่แข่งถ้าคู่แข่งงบน้อยเราก็อาจจะมองเป็น opportunity คือถ้าคู่แข่งลดงบเราไปเพิ่มตอนนี้มันกลายเป็น1+1นะครับคือคู่แข่งก็หายไปเราก็เพิ่มขึ้นมาเราเพิ่ม1มันอาจจะกลายเป็น2ก็ได้เพราะช่องว่าง และความห่างระหว่างเรากับคู่แข่งมันเยอะขึ้นมันก็จะเกิดกลยุทธ์ใหม่ๆเยอะมากสรุปเลยนะครับ ปีหน้า งบเฉลี่ยทางการตลาดจะลดลงประมาณ 1% ไม่เยอะนะครับแต่ลด และลดอย่างมีนัยสำคัญจริงจังเป็นครั้งแรกปกติเนี่ยมันจะคงที่ หรือไม่ก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับเพิ่มงบ 5% เพิ่มงบ 3% เพิ่มงบ 2% ปีนี้ใช้เท่าไหร่ปีหน้าให้เพิ่มหน่อยเพราะปีหน้าของมันแพงขึ้นครับหรือถ้าคงที่ก็คงที่อย่างมากก็เคยติดลบมา 0.4 ซึ่งไม่นับเพราะว่าถือว่าใกล้ๆศูนย์วันนี้เนี่ยเริ่มลงมาเป็นตัวเลข 1 แปลว่าเริ่มมีสัญญาณของการติดลบของงบการตลาด ในวันที่ของทุกอย่างแพงขึ้น มากกว่านั้นเราก็ไปถามว่าแล้วท่านได้งบการตลาดน้อยลงอย่างนี้ท่านจะเอาเงินไปลงทุนกับด้านไหนเยอะที่สุด สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนกับคอนเทนต์ อันดับหนึ่งตลอดทุกปีเลยนะครับลงทุนคอนเทนต์คอนเทนต์คือโฆษณาประชาสัมพันธ์ครับทำอีเวนต์คือพวกนี้เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆมันจะขายของได้ ปรากฏว่าปีนี้คอนเทนต์ลงไปเป็นที่2 commerce ขึ้นที่1 commerce ขึ้นที่1หมายความว่าไงหมายความว่าเขาเห็นแล้วว่า Shopee Lazada เก็บ GP เยอะขึ้น เซเว่น Lawson นะครับ Big C Mini ไปอยู่ Big C ปกติโลตัสนะครับแมคโครเหล่านี้เนี่ยค่าวาง shelf ค่าส่วนแบ่ง ค่าโปรโมชั่นใน store เครื่องมือพวกนี้ช่องทางเหล่านี้จ่ายตังแพงขึ้นทั้งสิ้น อยากจะไปขายบน TikTok TikTok ตัดแล้วแต่ขายผ่านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจนนี่ก็ตัดไปอีกหนึ่งส่วนงั้นแปลว่า คนจะไปขายที่ไหนเนี่ย มันไม่ได้เสียแค่รอบเดียวมันเสียหลายรอบหนักกว่านั้นเนี่ย ภาระภาษีก็ถูกผลักมาอย่างเรา งั้นคนขายก็จะเดือดร้อนใจมากขึ้น เพราะต้นทุน commerce มากขึ้นจากเดิมต้นทุนคอนเทนต์เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ต้นทุนอันดับหนึ่งคือต้นทุน commerce และจะลงทุนด้าน commerce เป็นอันดับที่1นะครับ1 commerce 2 content 3 payment payment คือ ทุกวันนี้คนใช้เงินสดน้อยลงคนก็ใช้ Rabbit Pay ใช้ Line Pay แต่การใช้ Rabbit Pay ใช้ Line Pay เนี่ยคนไม่ทำธุรกิจไม่รู้หรอกว่าหลังๆบางบริษัทเขาเริ่มเก็บสัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์จากอะไรจากเงินค่าใช้จ่ายที่เก็บได้ผ่านแพลตฟอร์มเขา มีหลายคนบอกว่าเก็บได้ยังไง บริษัทเหล่านั้นก็บอกว่าอ้าวที่ Visa กับ Mastercard เนี่ยเก็บท่านเนี่ย 3% 3% ทุกการจ่ายท่านยังยอมจ่ายให้บัตรเครดิตได้เพราะเขาจะเก็บบ้างเนี่ยไม่ให้เขาหรอ ไม่ให้ก็ไม่ต้องใช้พอไม่ต้องใช้ปั๊บท่านก็ติดป้ายหน้าร้านบอกว่าร้านนี้รับแต่เงินสด ท่านเชื่อหรือไม่ว่าป้ายที่เขียนว่าร้านนี้รับแต่เงินสดในปัจจุบันนี้เนี่ย มันทำให้ลูกค้าเดินหนี ท่านเองก็เป็นถูกไหมครับ ผมเองก็เป็นคือผมไม่มีเงินสด การถือเงินสดเป็นเรื่องประหลาดนานๆจะมีเงินสดติดกระเป๋าสัก100-200ครับทุกวันนี้เนี่ยขึ้นแท็กซี่ก็จ่าย เป็น QR code ขึ้นมอไซค์รับจ้างก็จ่ายเป็น QR code เวลาที่ไม่มี QR code พี่บางท่านขับรถไม่มี QR code ให้จ่ายนี่โอ้โห เกิดปัญหาอย่างมหัศจรรย์คือหาตู้ ATM ก็ไม่เจอจะหาเงินสดจากไหนเงินสดไม่ใช่เรื่องที่หาง่ายเท่าเดิมอีกต่อไป งั้นคนที่ทำระบบ payment ขึ้นมาจนเงินสดไม่ได้ใช้เขาก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเก็บตังค์ ค่าสร้างระบบ payment ของฉันถ้าเธอจ่ายค่าบัตรเครดิตได้เธอก็จ่ายให้ฉันได้ละร้านค้าต่างๆเอ๋ย งั้นมันก็เลยเกิดมุมใหม่ว่าเราจะต้องเตรียมเงินในการลงทุนในเรื่องพวกนี้ด้วยครับอันดับ1 commerce อันดับ2 content อันดับ3 payment นะครับอันนี้ปีหน้าแล้วก็ถามต่อว่า แล้วปีหน้าเนี่ยถ้าให้เลือก3อย่าง คือ people profit planet 3P ท่านเลือกอะไร ผู้บริหารการตลาดระดับสูงเนี่ยครับทุกปีเนี่ยครับอันดับ1คือ people ครับคือต้องดูแลคนต้องดูแลสังคมก่อนแล้วก็จะได้ profit ได้ planet คือ environment ก็จะตามมาปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับอันดับ1เนี่ย ผลออกมาคือ ท่านทายได้แน่เศรษฐกิจแย่ขนาดนี้อันดับ1คือ profit และเดี๋ยวค่อยดูแลสังคมเนาะ people เป็นอันดับ2แล้วก็ถ้า พอมีเหลือก็เดี๋ยวค่อยไปดูแลสิ่งแวดล้อมกัน planet เป็นอันดับ3กลายเป็น profit people planet สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับคือถ้าไม่หลังชนฝาเนี่ย คือ planet เนี่ยมันเป็นของระยะยาว people มันเป็นของระยะยาวแต่ profit มันต้องมีเงินมาหล่อเลี้ยงตัวเองมันเป็นระยะสั้น เวลาทำธุรกิจมันต้องมอง 3P แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอยากจะมองยาวแต่มันยาวไม่ไหวเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้ปัญหามันเกิดเยอะขนาดนี้ปีหน้าเขาก็เลยมอง profit กันเยอะซึ่งเป็นอันตรายต่อโลกและเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ก็ให้สัญญาณไว้ครับเพราะนี่คือผลที่ออกมาจากการศึกษาไม่ได้เราไม่สามารถไปบิดพลิ้วผลจากการศึกษาครั้งนี้ได้นะครับอย่างไรก็ดีมีภาพต่อที่เล่าให้ท่านฟังว่าเอ๊ะแล้วเทคโนโลยีไหนอะที่ปีหน้าจะเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่สุด คะแนนชนะโดดเลยแล้วท่านก็ ไม่ต้องฟังผลท่านก็ทายได้นะครับอันดับ1คือ AI เต็ม5ได้4โอ้ยปลายๆเลยนะครับเกือบ5นู่นคำถามคือไอ้ที่1อ่ะรู้ว่ายังไงก็ต้องโฟกัส AI คำถามคือที่2อ่ะต้องโฟกัสอะไร จริงด้วย เทคโนโลยีอื่นๆที่นอกเหนือจาก AI ต้องโฟกัสเรื่องอะไรด้วยหรอคำตอบคืออันดับ2คือ IoT นะครับ Internet of Things นาฬิกาก็ต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตไปแล้ว วันนี้หลายคนใส่แว่นเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้แล้วบางคนกระเป๋าสตางค์เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้แล้วไม่ต้องพูดถึงโทรศัพท์มือถือเชื่อมอินเทอร์เน็ตมานานแล้วกล้อง เชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วบางที่ฝักบัวที่ใช้อาบน้ำก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้ว air conditioner เนี่ยครับเปิดแอร์เราเนี่ยเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้ว หมาอยู่บ้านแมวอยู่บ้านลูกอยู่บ้านครับ ลูกเดินเข้ามาแล้วแอร์ลืมไว้แอร์ลืมถ้าแอร์ลืมเปิดทิ้งไว้ก็ปิดได้ครับผ่านอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมันโอเคไปหมดอันนี้คือ Internet of Things ครับ เครื่องชั่งน้ำหนัก กล้องวิดีโอนะครับวงจรปิดเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากบางที่ก๊อกน้ำเริ่มเชื่อมอินเทอร์เน็ตละแล้วมันทำให้บ้านเรา smart และชีวิตเรา smart มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่2ที่สำคัญเรื่อง3ที่สำคัญคือ Biotechnology and Agricultural Technology นะครับก็เป็น3เรื่อง อย่างไรก็ตามเราก็คุยกันอีกหนึ่งประเด็นด้วยว่า ธุรกิจไหน อุตสาหกรรมไหนจะโต เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอุตสาหกรรมไหนจะโตพี่ฟันธงมาให้หน่อยมันมีแต่ภาพที่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวในปีที่จะถึงนี้นักการตลาดช่วยฟันธงหน่อยซิว่าธุรกิจไหนที่ยังทำงานต่อได้แล้วก็โต อันดับ1ชัดเจนฟันธงมา90กว่าเปอร์เซ็นต์คือถามไป100กว่าคนตอบมา100กว่าคนนะครับว่าอันนี้โตคือ health and wellness สุขภาพ ครับ ความสุขสบายอย่าง wellness โตแน่การลงทุนปีหน้าจะเกิดเยอะขึ้นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ก็จะเพิ่มเติมเรื่องนี้ขึ้นรัฐบาลก็จะใส่เงินเข้ามานะครับเรื่องของคนรักสุขภาพก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเห็นเอะอะก็โปรตีนเอะอะก็ใยอาหารนะครับเอะอะก็ลดน้ำตาล zero sugar มันมีเรื่องของสุขภาพ แฝงเข้ามารุนแรงมากขึ้นอันนี้ยังโต2คือเรื่องของ biotech กับ agricultural tech นี่แหละเทคโนโลยีทางชีวภาพและเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับแล้วก็อันที่3ที่จะโตก็คือ quality tourism ก็คือธุรกิจ เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องจ่ายเยอะอย่างเดียว ต้องใช้น้อยด้วย ยังมีคนที่แบบ เป็นนักท่องเที่ยวแบบ green tourist ที่ใช้น้อยแต่จ่ายเยอะ กลุ่มนี้เยอะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆสามารถเข้าไปเที่ยวชุมชนนอนในชุมชนไม่ทำลายภูมิปัญญาชุมชนแล้วก็ให้สตางค์ในชุมชนได้มากเพียงพอให้ชุมชนอยู่ได้โดยไม่ต้องรับนักท่องเที่ยวเยอะๆกลุ่มอย่างนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวกรมการท่องเที่ยวเองก็อยากจะได้มากที่สุดเลยเป็นยอดปรารถนาแล้วก็ขับเคลื่อนเต็มที่ปีหน้านะครับ ถ้าต้องมีหนึ่งคำ ผมก็ถามนักการตลาดบอกขอ3คำขอ3คำปีหน้าแต่ สรุปมาแล้วคำใหญ่ที่สุดมีคำเดียวเลยนะครับปีหน้ายังไงก็ AI ขออุปสรรคทางการตลาด3คำทุกคนก็ให้มา3คำสรุปรวมคำใหญ่ที่สุดปีหน้าคือ budget คืองบประมาณที่มันจะน้อยลงกับเงินที่ต้องใช้จ่ายมากขึ้นทำยังไงดี ทั้งหมดทั้งสิ้นรวบอย่างรวดเร็วนะครับว่าการทำการศึกษากับนักการตลาดชั้นนำของประเทศผลออกมาปีนี้ น่ากลัวนิดนึง แต่ต้องเอามาสะกิดให้ท่านฟังก่อนเพื่อเราจะหาแนวทางในการที่จะมุ่งหน้าไปปีที่จะถึงนี้ได้อย่างระมัดระวังมีประสิทธิภาพและอย่างน้อยก็ไม่ตกหลุมพรางที่กำลังจะเกิดขึ้นและไม่ใช้เงินสเปะสปะนะครับเราได้ผลดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ในวันที่มีอุปสรรคหลากหลายเหลือเกิน สัปดาห์หน้าจะย้อนกลับไปที่ลอนดอนแล้วก็คุยกันกับท่านและคุณเล็กเรื่องของ WTM World Travel Mart ว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจ เพราะเขาบอกว่า Quality Tourism มันจะโตนี่นาต้องกลับไประดับโลกว่าเขาชี้เรื่องของ Quality Tourism ไว้ในมุมไหนอย่างไรบ้าง เชื่อมต่อเชื่อมโยง แล้วฟังความรู้ใหม่ๆกันทุกวันจันทร์แบบนี้ 4:30 นถึง 5:00 นที่วิทยุจุฬาครับ วันนี้เอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ